หนูมีปัญหาชั้นตา มีสองชั้น แต่ว่าหลบในอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบตามันไม่หวาน ก็เลยต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้นตลอด ก็เลยทำให้รู้สึกไม่มั่นใจอะค่ะ อยากจะทราบว่าแบบจะต้องแก้ยังไงบ้างอะค่ะ
เท่าที่ประเมินเนาะเป็นคนที่ดวงตากลมสวยอยู่แล้วในกรณีอย่างเคสเราเนี่ยสิ่งที่หมอจะต้องทำก็คือหนึ่งก็คือต้องปรับชั้นตาให้ใหม่เพราะชั้นตาเดิมมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาเล็กเราจะปรับให้มันสูงขึ้น
เดี๋ยวไปรอติดตามชั้นตาสวยๆได้เลยนะคะ พอใจกับชั้นตามากๆค่ะ เพราะว่ามันออกมาไม่เป็นหอยแครงอย่างที่เรากลัวค่ะ แล้วก็ตอน consult กับคุณหมอเนี่ยก็ออกมาตรงตามที่ต้องการเป๊ะๆเลยค่ะ ตาหวานมากค่ะ